คำว่าโอวาทปาติโมกข์หมายความว่าพระพุทธเจ้าทรงแนะนำบรรดาภิกษุทั้งหลาย ว่าภิกขเวบรรดาภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายไปสอนพระศาสนาเวลาที่ศาสนาเราเกิดใหม่ ไปสอนศาสนาได้แดนไกลจะไม่มีโอกาสได้ฟังรับฟังคำแนะนำจากตถาคต ดังนั้นวันนี้จึงจะกำหนดคำสอนของบรรดาพวกท่านทั้งหลายให้ไปสอนบรรดาประชาชนให้เหมือนกัน คำสอนที่ตถาคตจะแนะนำนั้นโดยย่อมีสามอย่าง คือหนึ่งสัพพปาปัสสะกรณัง ในการแรกมีความแปลว่าเธอทั้งหลายจงแนะนำให้คนทุกคนละความชั่วทั้งหมด ขึ้นชื่อว่าความชั่วทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดีละให้หมด ในการที่สองกุศลโสปสัมปทา พยายามให้ทำความดีทุกอย่างนั่นว่ามาหมายความว่าการทำความดีทางกายทางวาจาและทางใจ สามสจิตตปริโยทปันนัง ทรงแนะนำให้บรรดาบุคคลทั้งหลายทำจิตใจให้ผ่องใสจากกิเลส เอตังพุทธานุสาสนังทรงยืนยันว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์สอนอย่างนี้เหมือนกันหมด